ให้คุณเบานิดนึง นะ นิ้วนี่ไงนิ้ว นะ ไม่เห็นนิ้วเลยเหรอ ต้องตัดแว่นนะ จ้า
เพลงนี้อะไรแล้วก็
ขอบคุณครับครับ
ไม่เอาจะเดินไปให้พวกมันก็ไปทางไหนอะ
ขอบคุณจ้ะแม่
จะเข้าไปได้ไหมเนี่ย
18 นาที
ฮะ
18 นาทีแล้ว
ขอบคุณครับ ข้างบนสวัสดีนะฮะ
ออกหน้าไปออกหน้าออกหน้าไปเลย
ฝากด้วยนะฮะ
ออกหน้าไปเลย
ฝั่งไหนดีแม่มาฝั่งนู้นเนาะ ขอบคุณครับ
ดูแลที่ให้ ที่ไม่หายหรอก
ถ่ายรูปไปบอกเฮ้ยทำไมมีฟันซี่หนึ่งเหลืองมากเลยไม่ใช่นะแม่เป็นลูกอมนะ อมไปข้างกระพุ้งแก้มนะ ขอบคุณครับ คนบ้าในฟันเหมือนข้าวโพดเลยขอบคุณครับไม่ใช่เลี้ยงสวยนะ คนไหนถ่าย วิจ๋า โอเคจ้าขอบคุณครับ มา อีกสักแป๊บหนึ่งมา ขอบคุณครับครับ ทีนี้แม่ก็เลยเอ้ยบักลาบอกเป็นหยังแม่ดูแลได้ แม่ก็เลยบอกเอ้าเดี๋ยวขอให้สู้ๆแล้วกันเหมือนกับเสียงคลื่นที่ซัดมา ขอบคุณจ้ะแม่ ขอบคุณครับ คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร ก็อยู่อย่างคนไกลๆกันไป แต่ก็ไม่ได้ชิดกันกว่านี้ จนได้มาเห็นเธอผิดหวัง ใจเธอพังไม่มีชิ้นดี เป็นคนที่อยู่ไกลๆทั้งที เธอเจ็บอย่างนี้ให้ทนได้อย่างไร เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสา ให้รอยช้ำจางหายให้ทรายได้สวยดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลั มายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ไม่ต้องทำอะไรเพื่อฉัน ให้เธอเพียงรักมันก็พอ ไม่เคยคาดหวังหรือตั้งใจรอ ไม่เคยจะขอถ้าเธอไม่เต็มใจ เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสา ให้รอยช้ำจางหายให้สายได้สวยดังเดิมแค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสาดให้รอยช้ำจางหายให้สายกลับสวยได้ดังเดิมแค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ได้ห่ ให้เธออย่างนี้นานๆแต่แล้วก็หายไป ขอบคุณครับ สู้ค่ะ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 หยุดหายใจสู้ค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะไม่ใช่เวลาหยุดหายใจแล้วไปร้องสู้ค่ะต่อจากเขา ขอบคุณครับ สังเกตหลาย